สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ ในวันนี้เราจะเรียนการหาผลลบโดยการตั้งลบที่มีการกระจายเหมือนคราวที่แล้วเลย แต่วันนี้โจทย์จะเป็นแบบไหนลักษณะแบบไหนกระจายกี่ครั้ง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ หลักการลบเหมือนเดิมเลยนักเรียนต้องตั้งลบ ตั้งหลักให้ตรงกันก่อน เมื่อตั้งหลักตรงกันแล้วนักเรียนก็ลบจากขวาไปซ้ายก็คือเริ่มจากหลักหน่วย ดูตัวตั้งถ้าตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบจะต้องทำไมคะ ต้องกระจายจำนวนจากหลักถัดไปทางซ้ายเพื่อมารวมกับตัวตั้งที่เรากำลังจะลบแล้วนั่นเอง แล้วค่อยทำการลบ คราวที่แล้วนักเรียนทำแล้วเรียบร้อย ในวันนี้เรามาดูกันว่าจะเป็นการกระจายเหมือนคราวที่แล้วไหม ตัวตั้งคือ หกหมื่นห้าพันห้าร้อยสามสิบ ตัวลบคือลบด้วย สี่พันเก้าร้อยห้าสิบแปด เราก็นำมาเขียนเหมือนเดิมเลย หกหมื่นห้าพันห้าร้อยสามสิบ ลบด้วย สี่พันเก้าร้อยห้าสิบแปด ครูขอย้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ เวลาเราเขียนตัวตั้งกับตัวลบนักเรียนต้องดูหลักให้ตรงกัน เพื่อที่ว่าเวลาลบนักเรียนจะได้ลบถูกต้องหลักไหนอยู่หลักไหนลบหลักเดียวกัน เราก็เริ่มจากขวาไปซ้ายหลักหน่วย ศูนย์ลบแปด ศูนย์ลบแปดได้ไหมคะ ศูนย์มีค่าน้อยกว่าแปด ดังนั้นจะต้องยืม ยืมตัวไหน ยืมตัวหน้าทางซ้ายตัวนี้ ศูนย์ก็ต้องยืมสามมา สามถูกยืมไปเหลือสอง จากศูนย์ก็เลยได้เป็นสิบ สิบลบแปด สิบลบแปดเหลือสอง ต่อมาในหลักต่อมาหลักสิบ หลักสิบก็จะต้องนำสองที่ถูกกระจายไปแล้วหรือยืมไปแล้วเนี่ยมาลบกับห้า แต่สองลบห้าได้ไหมคะ สองลบห้าไม่ได้ สองลบห้าไม่ได้ ดังนั้นก็ต้องยืมหลักทางซ้ายคือหลักร้อย หลักร้อยคือเลขห้า ห้าให้ยืมไปเหลือสี่ จากสองเลยกลายเป็นสิบสอง ดังนั้นก็เป็นสิบสองลบห้า สิบสองลบห้าได้เจ็ด อ่ะ ลบได้แล้วใช่ไหมคะ ต่อไป สี่ลบเก้า เพราะถูกกระจายไปแล้วในหลักร้อย สี่ลบเก้าเหลือเท่าไหร่คะ ลบไม่ได้นั่นเอง ดังนั้นก็ต้องกระจายหลักทางซ้าย หลักทางซ้ายคือห้า ห้าก็เหลือสี่ จากสี่ก็เป็นสิบสี่ สิบสี่ลบเก้าได้แล้วค่ะ สิบสี่ลบเก้าก็ได้เป็นห้านั่นเอง ต่อไป ต่อไปก็เป็นสี่ลบสี่ สี่ลบสี่ได้ไหม ได้ค่ะ ก็คือลบกันหมดไปเลยเหลือศูนย์ และสุดท้ายหกไม่ได้ลบอะไร หกก็เลยได้เป็นหก คำตอบของเราก็เลยได้เป็น หกหมื่นห้าร้อยเจ็ดสิบสอง นั่นเองนะคะ อันนี้เป็นลักษณะโจทย์ในวันนี้นะคะ ก็คือหลักที่ถูกกระจายออกไปแล้วเนี่ยค่ามันน้อยลง มันเลยไม่สามารถที่จะไปลบกับตัวลบของหลักนั้นได้ เลยต้องกระจายหลักทางซ้ายเพิ่มเข้ามาให้อีก เป็นการกระจายสองชั้นสองรอบนะคะอ่ะไปดูข้อต่อไป ข้อต่อไปตัวตั้งคือ สามหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบ ลบด้วย สามหมื่นสี่พันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด เราก็นำมาเขียนเหมือนเดิมเลย สามหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบ ลบด้วย สามหมื่นสี่พันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด อ่ะ เราเริ่มลบจากทางไหนคะ เริ่มลบจากหลักหน่วย หลักหน่วยของเรา หลักหน่วยของเราคือ ศูนย์ ศูนย์ลบเจ็ด ศูนย์ลบเจ็ด ได้ไหมคะ ศูนย์น้อยกว่าเจ็ด ดังนั้นลบไม่ได้ ต้องกระจาย ขอยืมหลักสิบมาจากสี่เลยเหลือแค่สาม จากศูนย์เลยกลายเป็นสิบ สิบลบเจ็ดได้แล้ว สิบลบเจ็ดเหลือสาม ต่อไปในหลักสิบ สาม ต้องเอาสามลบห้า สามลบห้าได้ไหมคะ สามลบห้าไม่ได้เพราะสามน้อยกว่าห้า ดังนั้นก็ต้องกระจายเจ็ดไปให้ เจ็ดเลยเหลือหก จากสามเลยกลายเป็นสิบสาม ดังนั้น สิบสามลบห้าได้แล้ว สิบสามลบห้าเหลือแปด และต่อมาหลักร้อย หกลบสี่ หกลบสี่ได้เพราะว่าหกมากกว่าสี่ หกลบสี่ก็เหลือสอง และต่อไปในหลักพัน หลักพันก็เป็น ห้าลบสี่ ห้าลบสี่ได้ไม่ต้อง ไม่ต้องขอยืม ไม่ต้องกระจายอะไรมา ก็เป็น ห้าลบสี่เหลือหนึ่ง และสุดท้าย สามลบสามก็เป็นศูนย์ คำตอบของเราเลยได้ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสาม ก็ไม่ต้องนำศูนย์ในหลักหมื่นมาเขียนนะคะ ต่อมามาดูข้อนี้ สี่หมื่นห้าพันสองร้อยยี่สิบ ลบกับ ห้าพันสามร้อยยี่สิบสอง ก็นำตัวตั้งมาเขียนเลย สี่หมื่นห้าพันสองร้อยยี่สิบ ลบด้วย ห้าพัน ก็ต้องเขียนให้ตรงหลักพันถูกไหม สามร้อยยี่สิบสอง แล้วก็ลบจากหลักหน่วย หลักหน่วยคือ ศูนย์ลบสอง ศูนย์ลบสอง ได้ไหม เจอศูนย์อีกแล้ว ศูนย์ลบสอง ไม่ได้แน่นอน เพราะว่าศูนย์น้อยกว่าสอง ก็ต้องกระจายมา จากสองเลยเหลือหนึ่ง จากสิบเลย จากศูนย์เลยได้เป็น ส สิบ ก็เป็น สิบลบสอง สิบลบสองได้ แปด ต่อมา ทางซ้ายก็เป็นหลักสิบ หนึ่งลบสอง หนึ่งลบสองไม่ได้ ก็ต้องกระจายสองในหลักร้อยไป สองเลยเหลือ หนึ่ง จากหนึ่งเลยเป็น สิบเอ็ด สิบเอ็ดลบสอง ก็ได้เป็น เก้า ต่อมา ในหลักร้อย หนึ่งลบสาม หนึ่งลบสาม ก็ลบไม่ได้ เพราะว่าหนึ่งน้อยกว่าสาม ดังนั้นก็ต้องกระจายห้าในหลักพัน ห้าก็เหลือสี่ จากหนึ่งก็เลยเป็น สิบเอ็ด สิบเอ็ดลบสาม สิบเอ็ดลบสาม ก็ได้เป็น แปด ต่อมาในหลักพัน หลักพันก็คือ สี่ลบห้า สี่ลบห้าไม่ได้เหมือนกัน เพราะว่าสี่น้อยกว่าห้าก็ต้องกระจายสี่ในหลักหมื่น จากสี่เลยเหลือสาม และ จากสี่ก็กลายเป็น สิบสี่ สิบสี่ลบห้า สิบสี่ลบห้าเหลือ เก้า นั่นเอง และสุดท้ายสามในหลักหมื่นไม่ได้ลบอะไรเลย ก็ได้เป็นสาม คำตอบของเราก็คือ สามหมื่นเก้าพันแปดร้อยเก้าสิบแปด นะอ่ะ ถ้านักเรียนเข้าใจแล้วนะคะ ในเรื่องของการลบแบบมีการกระจาย โดยต้องมีการกระจายซ้ำหลายๆรอบเนี่ย เรียนก็ทำแบบฝึกหัด ที่ สองจุดสี่จุดสอง หน้า สามสิบเก้า และ สี่สิบ นะคะ ถ้าตรงไหนไม่เข้าใจเหมือนเดิมนะคะ สามารถถามคุณครูได้ทุกช่องทาง แล้วก็ส่งให้คุณครูตรวจด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ